สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านเจ๊จุ๋มส้มตำหวายเหนียวนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านขายส้มตำที่มีเมนูหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าราคาเป็นกันเองมากๆเลยนะ นี่อ่านี่ตำไทยปูนะฮะ ยำหอยนางรมนะฮะ นี่ลองกินดู
โอ้โหแต่ตัวใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่มากดูดิ
ดูตัวเต็มช้อนเต็มช้อนเลยนะขนาดตัวแบบตัวเดียวเนี่ยใหญ่ๆนะอืมโหดู
โอ้ยยำหอยแครงนะนี่
พี่ให้เยอะมาก
อืม
เยอะจริง เด็ดจริงๆ แล้วแบบตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ ลวกกำลังมาดีกำลังแบบมีเลือดน้อยๆเด็ดอะเด็ดยำหมูกรอบ
อืม
หรือว่าลาบหมูกรอบนี่แหละเออลาบหมูกรอบยำหมูกรอบเนี่ยหมูกรอบนะเน้นๆเนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม อืมโอ้น่ากินมากนี่โอ
อืม้
ย
อืม
อืม
สามเลยด้วยกัน
จัดไป
สามเลยข้าวเหนียว
อืมนี่ฮะเมนูของเขานะครับนี่ร้านจุ๋มส้มตำโอ่งแดง
อืมต้องมีอ่องแดงด้วยนะ
นี่ อ่าดูราคาดูราคาซะก่อนเห็นไหมอ่าโอ้โหเมนูหลากหลายจริงๆนะ
อืม <laughs>
อืมตามมากินได้ที่ไหน
เดี๋ยวทิ้งไอ้นี่หมุดให้ดีกว่า
อืม
ถ้าอธิบายเดี๋ยวจะงงนะนี่นะฮะตรงนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์อีกจุดหนึ่งนะฮะขนมหวานกินฟรี
อืม
คิดดูราคาถูกแล้วยังมีขนมหวานให้กินฟรีแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะบางทีบางร้านอาจจะมีแค่สองอย่างสามอย่างแต่นี่ดูดิมาเป็นบึ้มเลยมีทั้งรสช่องน้ำกะทิมีทั้งน้ำกะทิแล้วก็น้ำเชื่อมนะเลือกเอาเลยว่าจะกินอะไรนี่ผมชอบกินนี่อืมพุทราจีนอร่อยอ่างั้นถ้าวันนี้ผมกินเป็นน้ำเชื่อมด้วยกันอ่าอย่างละหน่อยตอนนี้เรามาเรามันก็จะหมดหลายอย่างแล้วนี่อีกนิดนึงไม่เป็นไรช้อนยังไม่ได้ใช้นะขอใช้ช้อนนี้เลยมันดีตรงนี้แบบแหมพอกินอะไรขาวๆแล้วมีขนมหวาน
อืม
ตบเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปใส่น้ำเชื่อมอ่าเขาก็มีน้ำเชื่อมกับนี่นะน้ำกะทิก็คือทำเองใหม่สดๆแล้วก็พวกน้ำแดงนมอะไรก็มีนะใครอยากกินที่เป็นแบบเด็กๆนะอยากกินน้ำแดงราดนมก็ตักเลยอืม
อืม อืม อืมน่ากินมากเลย
อืมใช่มีขนมหวานให้ล้างปากอ่ะชอบชอบมากนี่เฉาก๊วยพุทราจีนแล้วก็อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะขาวๆ <laughs> กินเลยด้วยกันอืมอืม ชอบ อร่อย กินที่นี่ไม่พอกลับด้วยครับ เยอะมาก และคือหมดนี่นะ คือแบบกินที่นี่ก็จุกแล้ว กลับบ้านไปอีก ใหญ่ๆสองถุง คือเยอะมากนะจะอยู่ในหลักร้อย ยังอยู่ในหลักร้อยอยู่นะ คิดดูดิ นี่ได้ประมาณสามบ้านเลยเนี่ย
อืม
<laughs> ของที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย
อืม
ทั้งหมดราคาแค่แค่สามร้อย
อืม
แค่สามร้อยนะ แล้วแล้วก็เนี่ยซื้อกลับอีกสองถุง
อืม
แล้วมันก็ยังไม่ถึงพัน
อืม
โอ้โห ยังอยู่ในหลักร้อยอ่ะ
อืม
สุดยอดเลย อืม เยี่ยมจริง อืม